ตีฆ้องร้องข่าวบอกกล่าวเล่าสารเข้าถึงชาวบ้านโดยกระทรวงมหาดไทยและกรมประชาสัมพันธ์ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยที่เคารพรักทุกท่านทั้งหลายครับตีฆ้องร้องข่าวในวันนี้ก่อนที่จะเริ่มข่าวเรื่องนี้เรื่องแรกเราจะขอนำเสนอด้วยเพลงนี้กันก่อนของครูสุรพลสมบัติเจริญชื่อเพลงว่าอุทยานผลไม้ที่บอกว่ายามเมื่อมาเดินเล่นในสวนหอมกลิ่นอบอวนด้วยมวลผลไม้ จะมองทางขวาหรือว่าแลไปทางซ้ายมีผลไม้มากมายออกดื่นตา นี่ครับผมร้องท่อนเดียวที่ร้องเพลงนี้เพราะว่าอะไรครับช่วงนี้เดี๋ยวจะมีมาตรการต่างๆต้อนรับฤดูผลไม้ออกกันมาเยอะผลไม้ราคาตกต่ำครับซึ่งในเรื่องนี้นั้นท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีหรือนายกอิงได้สั่งการให้กระทรวงและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วครับเตรียมความพร้อมและมาตรการเพื่อบริหารจัดการอำนวยความสะดวกในช่วงที่ผลไม้ของไทยนั้นออกสู่ตลาดมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุเรียนซึ่งเป็นผลไม้เศรษฐกิจสร้างรายได้จากการส่งออกให้กับประเทศมากกว่าแสนล้านบาทต่อปีกันเลยครับซึ่งประเทศจีนนี่เป็นลูกค้ารายใหญ่ของเรากันเลยสำหรับสินค้าทุเรียนเขาชอบกินทุเรียนสุดๆเลยครับพี่น้องครับทีนี้อีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือว่าตอนนี้ตัวเลขการส่งออกกุ้งตกลงมากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นแล้วจึงต้องมีโครงการสนับสนุนอาหารกุ้งทะเลโครงการช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งโครงการกระจายผลผลิตกุ้งทะเลสู่ผู้บริโภคและโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตกุ้งเพื่อให้ไทยนั้นเป็นผู้นำการผลิตและส่งออกอีกครั้งหนึ่งครับนอกจากนั้นแล้วในการประชุมคณะรัฐมนตรีทางกระทรวงอุตสาหกรรมยังได้มีการนำเสนอการกำหนดราคาอ้อยขั้นสุดท้ายและผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นสุดท้ายฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับเป็นรายเขตเก้าเขตด้วยกันโดยราคาอ้อยขั้นสุดท้ายนั้นจะอยู่ที่อัตรา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่จุดหนึ่งหนึ่งเจ็ด บาทต่อตันและก็มีผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นสุดท้ายเฉลี่ย หกร้อยเอ็ดจุดเจ็ดเก้า บาทต่อตันอ้อยครับอ้าวนั่นก็คือเรื่องของฤดูผลไม้ตกต่ำและก็เรื่องของราคาองราคาอ้อยต่างๆนานานะครับ เรื่องต่อไปครับพี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลายครับเรื่องของการเปิดรับสมัครร้านค้าร่วมโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเป้าหมายหนึ่งล้านรายด้วยกันครับซึ่งหลังจากที่รัฐบาลได้มีการขับเคลื่อนโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งหมื่น บาทเฟสสามสำหรับประชาชนอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีทางกระทรวงพาณิชย์ก็ออกมาแถลงนะครับว่าได้มีการเตรียมความพร้อมรองรับโครงการเฟสสามไว้เรียบร้อยแล้วโดยได้ร่วมกับสมาคมผู้ค้าปลีกไทยสมาคมธนาคารไทยและสมาคมผู้ให้บริการชำระเงินผ่านอิเล็กทรอนิกส์ไทยและผู้ผลิตทั่วประเทศเตรียมลงทะเบียนล่วงหน้าร้านค้าซึ่งคาดว่าจะมีมากกว่าหนึ่งล้านรายเพื่อเตรียมความพร้อมรองรับการใช้จ่ายของประชาชนกลุ่มอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีที่ได้รับการอนุมัติเงินดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นสมาคมและผู้ผลิตทั้งหลายแหล่จะเร่งรวบรวมข้อมูลร้านค้าให้กับกระทรวงพาณิชย์แล้วก็ดำเนินการเชื่อมโยงข้อมูลกับธนาคารต่างๆเพื่อใช้ในการรับชำระเงินในส่วนของร้านค้าทั่วไปนอกเหนือจากการลงทะเบียนล่วงหน้ากับกระทรวงพาณิชย์แล้วจะมีการกำหนดให้สมัครผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐประมาณเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับท่านผู้ประกอบการร้านค้าทั้งหลายที่ประสงค์จะเข้าร่วมโครงการก็เตรียมความพร้อมดำเนินการกันเลยนะครับสำหรับร้านค้าของสมาคมธนาคารไทยและสมาคมผู้ให้บริการชำระเงินผ่านอิเล็กทรอนิกส์ไทยจะหมายรวมถึงร้านหาบเร่แผงลอยและร้านค้าทั่วไปที่มีการใช้มีการใช้ คิว อาร์ Code ในการซื้อขายสินค้าอยู่แล้วและในส่วนของผู้ผลิตจะเป็นการรวมโรงงานและผู้ผลิตต้นน้ำเข้าสู่ระบบดังนั้นแล้วการลงทะเบียนล่วงหน้าจะสามารถรวบรวมร้านค้าตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำจนถึงปลายน้ำได้และในส่วนของที่เหลือนั้นจะเป็นการเก็บตกร้านค้าผ่านการลงทะเบียนทั่วไปในเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ สำหรับเงื่อนไขการใช้จ่ายเงินดิจิทัลวอลเล็ตย้ำกันอีกครั้งครับพี่น้องประชาชนทั้งหลายว่ากำหนดให้ร้านค้าทุกประเภทสามารถเข้าร่วมโครงการได้ยกเว้นร้านค้ากลุ่มบริการทั้งหมดแล้วก็ร้านค้าที่ขายเพชรขายทองขายอัญมณีขายเฉพาะสลากกินแบ่งรัฐบาลขายเฉพาะเหล้าบุหรี่ผับบาร์ขายสิ่งเสพติดและสารเสพติดทั้งหลายแหล่เช่นกัญชากระท่อมยาสูบนอกจากนั้นแล้วยังมีสถานีบริการน้ำมันแต่ไม่รวมร้านค้าในสถานีบริการน้ำมันนะครับโดยกำหนดให้กระทรวงพาณิชย์พิจารณาเพิ่มหรือลดประเภทร้านค้าที่ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้ส่วนการใช้จ่ายเงินและการถอนเงินนั้นประชาชนไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้นะครับสามารถใช้จ่ายได้กับร้านค้าขนาดเล็กที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้นส่วนร้านค้าขนาดใหญ่กระทรวงพาณิชย์ก็ร่วมกับสมาคมค้าปลีกไทยจะเป็นผู้พิจารณาคัดแยกร้านค้าขนาดใหญ่ออกจากร้านค้าขนาดเล็กรวมถึงการกำหนดตำแหน่งพิกัด จี พี เอส ซึ่งประชาชนที่จะใช้จ่ายกับร้านค้าที่ร่วมโครงการนั้นต้องอยู่ในพื้นที่อำเภอเดียวกับที่อยู่ตามทะเบียนบ้านครับเอาจะได้เข้าใจตรงกันทั้งประเทศอย่างนี้ มาถึงเรื่องต่อไปครับพี่น้องที่รักทั้งหลายกระทรวงยุติธรรมเขาได้มีการตั้งคณะอนุกรรมการสกัดการลำเลียงยาเสพติดลงสู่พื้นที่ภาคใต้โดยในเรื่องนี้เจ้ากระทรวงพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้เป็นประธานติดตามผลการปฏิบัติการดำเนินงานป้องกันและปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดซึ่งได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะอนุกรรมการป้องกันและปราบปรามการพักคอยยาเสพติดในพื้นที่ตอนในและการสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดลงสู่พื้นที่ภาคใต้ซึ่งปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบรุนแรงเป็นภัยใกล้ตัวที่สามารถเข้าไปอยู่ในทุกหมู่บ้านกันเลยทีเดียวจึงผลักดันในเรื่องนี้แหละครับให้เป็นวาระแห่งชาติมีการตั้งเป้าทั้งการจัดการกับแหล่งผลิตยาเสพติดซึ่งอยู่ในต่างประเทศและก็ผู้ค้าขายที่นำยาเสพติดมาพักคอยก่อนจำหน่ายด้วยรวมทั้งมาตรการเกี่ยวกับการจัดการกับทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำความผิดสำหรับการดำเนินการที่ผ่านมานั้นถือว่าได้ผลเป็นที่น่าพอใจแล้วครับและจะขยายผลอย่างต่อเนื่องต่อไปไม่หยุดยั้งครับเรื่องยาเสพติดเราหยุดไม่ได้เพราะว่าไอ้พวกที่มันค้าขายยาเสพติดมันก็ไม่หยุดเหมือนกันเพราะฉะนั้นคนปราบปรามก็อย่าหยุดเช่นเดียวกันเพื่อแผ่นดินไทยของเราครับพี่น้องครับมาถึงเรื่องต่อไปครับคณะกรรมาธิการการปกครองเขามีการถกกันแล้วนะครับในเรื่องการแก้ไขปัญหาบุหรี่ไฟฟ้าเอ้า มาฟังรายละเอียดกันว่าเขาถกกันว่าอย่างไรโดยคณะกรรมาธิการการปกครองสภาผู้แทนราษฎรได้มีการประชุมเพื่อถกกันในเรื่องการแก้ปัญหาบุหรี่ไฟฟ้าและพิจารณาศึกษาแนวทางในการควบคุมและแก้ไขปัญหาบุหรี่ไฟฟ้าครับโดยเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าให้ข้อมูลตามแนวนโยบายปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าของท่านนายกรัฐมนตรีแล้วครับ ทีนี้นายศักดิ์ชัยโรจนรัตน์ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายพนักงานฝ่ายปกครองกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยได้บอกว่าเรื่องบุหรี่ไฟฟ้านี้นั้นในเรื่องนี้บุหรี่ไฟฟ้านั้นท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายอนุทินชาญวีรกูลก็ได้มีข้อสั่งการไปยังทุกจังหวัดแล้วครับให้มีการบูรณาการในพื้นที่จับกุมปราบปรามอย่างเข้มงวดเด็ดขาดรวมทั้งมีมาตรการลงโทษเจ้าหน้าที่หากมีการละเลยซึ่งผลการจับกุมในส่วนภูมิภาคตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จับกุมไปแล้วทั้งสิ้น สองร้อยแปดสิบหก คดีและในส่วนกลางนั้นในส่วนของกรมการปกครองจับกุมไปแล้วทั้งสิ้น สามสิบสี่ คดีซึ่งก็เน้นจับกุมในเคสใหญ่ในรายใหญ่ๆที่ทางอำเภอไม่สามารถเข้าไปจัดการได้และในปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จับกุมเพิ่มเติมได้อีก ยี่สิบ คดีนอกจากนั้นแล้วยังให้ทางจังหวัดปราบปรามเข้มข้นมากขึ้นแล้วก็ให้มีมาตรการเพิ่มเติมหากมีความผิดตามพระราชบัญญัติศุลกากรก็ให้ดูเรื่องการฟอกเงินด้วยพร้อมรณรงค์ให้ความรู้กับเด็กและเยาวชนแหละครับในเรื่องภัยจากบุหรี่ไฟฟ้าอย่างที่ผมบอกแล้วนะครับว่าบุหรี่ไฟฟ้าพูดกันทุกวันอย่างนี้แหละครับให้ประชาชนได้เข้าใจดูแลลูกหลานของท่านให้ดีตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ลงมาตั้งแต่ศูนย์ถึงยี่สิบห้า ปีนี่คือวัยที่เด็กและเยาวชนเขามีพัฒนาการทางสมองแล้วนิโคตินที่เป็นสารเคมีสังเคราะห์ในบุหรี่ไฟฟ้าถูกเติมเข้าไปในสมองมากๆเป็นไงครับสมองมันก็เละทีนี้ถ้าเยาวชนไทยโตมาด้วยสมองเละแล้วแถมปอดพังแล้วใครจะดูแลแผ่นดินนี้ประเทศนี้ครับอันนี้เราต้องห่วงกันหน่อยดูแลกันหน่อยครับเพราะว่ามันก็มีหลายเคสหลายกรณีที่เป็นข่าวกันครึกโครมกันแล้วนะครับเด็กเล็กๆสิบห้าขวบสิบสี่ขวบเข้าโรงพยาบาลไอเป็นเลือดพอหมอได้เอ็กซเรย์ปอดออกมาสืบสวนถามไปถามมาเด็กก็ไม่ยอมตอบคะยั้นคะยอจนตอบยอมรับว่าหนูดูดบุหรี่ไฟฟ้ามาตั้งแต่อายุสิบเอ็ดขวบภายในสี่ปีเท่านั้นแหละครับเห็นผลปอดพังแล้วคิดดูว่าถ้าเยาวชนเราเติบโตด้วยสมองเละและปอดพังจากบุหรี่ไฟฟ้าอะไรมันจะเกิดขึ้นอันนี้ไม่ได้ทีเดียวครับต้องเอาเด็กและเยาวชนนี้ออกห่างจากบุหรี่ไฟฟ้าก่อนเป็นอันดับแรกผู้ปกครองพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดทั้งหลายแหละช่วยดูแลกันหน่อยนะครับพี่น้องครับเพื่อความปลอดภัยของเด็กและเยาวชนกำลังหลักสำคัญที่จะพัฒนาประเทศต่อไปในอนาคตครับพี่น้อง เรื่องสุดท้ายในวันนี้เราไปกันที่เรื่องการอนุญาตแรงงานเพื่อนบ้านกลับในช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยยกเว้นค่าธรรมเนียมครับอ้าวพี่น้องครับเรื่องนี้บ้านใครที่มีแรงงานต่างด้าวทำงานอยู่ที่บ้านของท่านบ้างยกมือขึ้นสูงๆครับพี่น้องอ่าปกติแล้วเป็นไงในช่วงเทศกาลต่างๆนั้นไม่ว่าจะเป็นปีใหม่สงกรานต์แรงงานเหล่านี้เขาก็จะเฮลาโลสารเพกันกลับบ้านกันเป็นทิวเป็นแถวเลยทีเดียวไปแบบถูกต้องบ้างไปแบบไม่ถูกต้องบ้างไปแบบเส้นทางธรรมชาติบ้างผิดกฎหมายบ้างเพียงเพราะว่าอยากกลับไปเยี่ยมบ้านนั่นเองครับบางคนนั้นไม่กลับมาซะงั้นทิ้งงานทิ้งการกันไปเลยเรียกว่าไปแล้วไปเลยไปหายไปลับไม่กลับมาบายบายกันไปเลยอย่างนี้ทีนี้เพื่อเป็นการแก้ปัญหาเหล่านี้แบบนี้นะครับทางรัฐบาลจึงออกมาสนับสนุนความสัมพันธ์ด้านแรงงานระหว่างประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านแหละครับรวมถึงช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องแรงงานที่ต้องการเดินทางกลับไปเยี่ยมครอบครัวและร่วมงานประเพณีสงกรานต์ในปีนี้โดยได้มีการผ่อนผันให้แรงงานสามสัญชาติเท่านั้นนะครับคือกัมพูชา ลาวและเมียนมาเท่านั้นย้ำนะครับสามสัญชาติเท่านั้นคือกัมพูชาลาวและเมียนมาที่มีใบอนุญาตทำงานถูกต้องเท่านั้นสามารถที่จะเดินทางออกและกลับเข้าไทยได้โดยไม่ต้องยื่นขอ Re-entry Permit นะครับหรือเรียกว่าใบคำขอการกลับเข้ามาในราชอาณาจักรเพราะว่าสงกรานต์ปีนี้นั้นพี่น้องแรงงานสามสัญชาติไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาลาวและเมียนมาสามารถเดินทางกลับประเทศได้และก็ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมขออนุญาตกลับเข้ามาในราชอาณาจักรไทยด้วยนะครับกำหนดไว้ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้แต่ถ้าหากว่าท่านเที่ยวเพลินแล้วก็เดินทางกลับไทยหลังวันที่สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดทั้งสามสัญชาติแหละไม่ว่าจะเป็น กัมพูชาลาวและเมียนมาเพลิดเพลินเลยวันที่กำหนดคือสิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอันนี้จะไม่ได้รับสิทธิ์ผ่อนผันนะครับและต้องดำเนินการขออนุญาตใหม่ตามปกติกันไปดังนี้แล้วฝากเสียงนี้ไปถึงพี่น้องแรงงานชาวลาวกัมพูชาและก็เมียนมาบางคนนั้นฟังภาษาไทยออกฟังตีฆ้องร้องข่าวก็พอจะรู้เรื่องเข้าใจแล้วก็ฝากไปบอกเพื่อนๆด้วยนะครับส่วนนายจ้างท่านไหนต้องไปสื่อสารกับลูกจ้างแรงงานของท่านด้วยนะครับอำนวยความสะดวกกันแบบนี้เขาไปกลับไปเยี่ยมบ้านจะได้กลับไปชาร์จแบตให้เต็มแล้วก็หอบพลังงานล้นๆกลับมาปฏิบัติหน้าที่ใช้แรงงานให้เราอย่างมีความสุขกันต่อไปเพื่อขับเคลื่อนเพราะว่าแรงงานเหล่านี้ก็เป็นฟันเฟืองตัวหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยเหมือนกันครับและพี่น้องแรงงานข้ามชาติเหล่านี้เขาเป็นกำลังสำคัญของเศรษฐกิจไทยก็ว่าได้กันเลยทีเดียวครับอย่างที่บอกทีนี้การผ่อนผันนี้นั้นถือเป็นการให้สิทธิและสวัสดิการที่เหมาะสมเพื่อให้แรงงานกลับมาทำงานในไทยด้วยขวัญกำลังใจที่ดีขึ้นรัฐบาลเองก็ต้องการให้แรงงานทุกคนนั้นได้รับโอกาสดีๆกลับบ้านไปหาครอบครัวในช่วงสงกรานต์และกลับมาทำงานได้ตามปกตินั่นแหละครับสำหรับตีฆ้องร้องข่าวในวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนนะครับผมบุญมาศรีหมาดสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์สวัสดีครับ